สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องน้องดาพาแซ่บอีกแล้วค่ะ มาพ้อกับคุณแม่คือเก่าค่ะพี่น้อง วันนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาส่วยข้าว <laughs> ข้าวสุกแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ออกอายทวนทวนพุ่น มาเฮาไปเตรียมหม่องส่วยกันเลยค่ะพี่น้อง เอาอันนี้แล้วเฮาก็มาเตรียมโบมพี่น้อง ข้าวเฮาสุกแล้ว เอาน้ำใส่เด้อพี่น้องเด้อ นี่น้ำ น้ำลูบซะก่อน โอ้ กระเบียนคุณแม่ก็ได้ <laughs> ขาดครึ่งนึงแล้ว นี่ เอาลูบน้ำซะก่อน เทข้าวลงไปเลยพี่น้อง แกะผ้าฮองออก เอาไม้ส่วย บ่มีข้าวเย็นเด้อพี่น้องนี่ ส่วยใส่กันได้เบิด เพราะว่าถ้าเฮามีข้าวเย็นนี่ เฮาจะแยกข้าวเย็นออกต่างหากเนาะ อันนี้บ่มีข้าวเย็นพี่น้อง ส่วยใส่กันได้โลด เก็บเหงื่อออก หมากหญ้า อู้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่จนทั่วแล้ว เฮาก็เอามาใส่ติ๊บเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เอา เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ใส่กระติบแบบนี้ ฮ้อนๆเลยพี่น้องพูดนะ ว้าว ตะแซ่บตะแซ่บหนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง เอาเขามาไปเฮ็ดกับข้าวกันเลยเช้านี้เขาจะ ทอดไข่ให้เด็กๆไปโรงเรียนจ้า ติดกล้องไว้ มาไปกันเลยจ้า ทอดไข่เลยแบบนี้ ก็มาตีไข่กันเลยค่ะพี่น้องนี่ นี่คุณแม่ก็ใส่นั่นมาหน่อยนึงชูรสใส่มาหน่อยนึง ทอดไข่สี่ฟองพี่น้อง ทอดไข่สี่ฟองพี่น้อง คุณแม่สิบ่ใส่หยังหลายส่วนผสมก็มีแค่ ซอสปลาเขียวน้ำปลาแค่นี้พี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง ซอส เยอะๆเลย แล้วไปทอดกันเลยจ้า ใส่กระเทียมพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไป โอ้ น้ำมันมาที่โป่ง โอ้ไฟแห้ง ใส่น้ำมันลงไป มันแห้ง โอ้น้ำมันหน่อย น้ำมันมันหน่อยพี่น้อง บ่เป็นตาแซ่บแท้น้อ ขัวเอาซ้ำบาทนี่พี่น้องเอ้ย น้ำมันหน่อย โอ้เป็นทอดแล้วบัดนี้กลายเป็นขั่วแล้ว <laughs> ใส่น้ำมันหน่อย โอ้เดี๋ยวสูตรเบิดว่าสิเฮ็ดงามๆให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นมันใส่น้ำมันหน่อยโพดติดหม้อกินน้ำมันหน่อยๆนี่แล้วเนาะค่อยแซ่บกลายเป็นขั่วไข่แล้วพี่น้อง <laughs> ใส่น้ำมันหน่อย นี่แหละเนาะค่อยบ่อันนั้น โอ้ยเหี่ยออกฮอดถ้วยพี่น้องเอ้ยแม่ก็มีของหวานให้เด็กๆ ก็คือน้ำผึ้งนี่เองเนาะพี่น้องเนาะ น้องพลเพิ่นมากิน น้องพล ออกมาได้แล้วลูก เอาใส่ตู้เย็นไว้บ่ไหลแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เทไปเรื่อย
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วมันแข็งเดี๋ยวเอาไปใส่เด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นเด้อปลาตัวน้ำผึ้งแท้ได้นี่พี่น้องเอ้ยน้ำโอ้เหนียวคักเหนียวเนี่ยเอาข้าวมากินเรียกน้องมากินข้าว เอา เอาข้าวเหนียว ตุ้ยให้พี่น้องเบิ่งจักคำก่อน ก่อนไปโรงเรียน
ข้าวฮ้อนๆเลยเด้อจ้า อืม ฮ้อนนะพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่คั่วไข่ให้พี่น้อง
คั่วไข่ ของหวานก็คือน้ำผึ้ง แค่นี้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แซ่บคือเก่า <laughs> แซ่บคือเก่า ตุ้ยน้ำผึ้งจักคำดู ตุ้ยหลายๆดิ โอ้ย บ่ติดย้อน
อืม น้องหวานคักพี่น้อง น้องหลาจิ้มน้อยเดียวนึงพี่น้อง
คือเว้าค่อย เจ็บคอบ่
จ้าพี่น้อง น้องดากะแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดติดตามช่องน้องดาพาแซ่บด้วยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย